เมื่อช่างประจำโรงแรมคนหนึ่งได้เล่านิทานให้หลานของตัวเองฟัง แต่แล้วนิทานที่เล่าไปนั้นมันดันเกิดขึ้นในชีวิตจริง เพราะหลานของเขาสามารถควบคุมเรื่องราวให้มันกลายเป็นจริงได้ สุดท้ายแล้วช่างประจำโรงแรมจะเอาความสามารถพิเศษของหลานไปใช้ทำอะไรบ้าง มารับชมกันเลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Bedtime Stories มหัศจรรย์นิทานก่อนนอน เรื่องราวได้เริ่มมาที่ชายคนหนึ่งชื่อว่ามาร์ตี้บรอนสัน เขาเป็นเจ้าของโรงแรมเล็กๆที่ชื่อว่าซันนี่วิสตาและบริหารมันด้วยใจรักพร้อมกับลูกอีก2คน คือเวนดี้พี่สาวคนโตและสกีเตอร์น้องชายคนเล็ก ทั้ง3คนช่วยกันดูแลโรงแรมแห่งนี้กันอย่างมีความสุข จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งโรงแรมซันนี่วิสตาเริ่มเกิดวิกฤตเรื่องการเงิน เพราะถึงแม้มาร์ตี้จะรักโรงแรมแห่งนี้มากแค่ไหน แต่เขาดันไม่เก่งเรื่องธุรกิจและบริหารมันไม่ค่อยดีทำให้นายทุนใหญ่ที่ชื่อนอตติงแฮมจึงเข้ามายื่นข้อเสนอให้ว่ามาร์ตี้ควรจะขายโรงแรมแห่งนี้ให้กับเขา เพราะเขามีความรู้เรื่องการบริหารเป็นอย่างดี ถ้าขืนยังปล่อยไว้แบบนี้มาร์ตี้อาจจะถูกฟ้องล้มละลายจนหมดตัวได้ ซึ่งนอตติงแฮมก็ให้สัญญาไว้ว่า ถ้าหากในอนาคตลูกชายของมาร์ตี้เติบโตขึ้นและมีความสามารถมากพอ เขาจะยกโรงแรมแห่งนี้ให้ลูกชายของมาร์ตี้เป็นคนบริหารมันต่อทำให้มาร์ตี้ที่ไม่มีทางเลือกก็เลยตัดสินใจยอมขายมัน และนอตติงแฮมก็สามารถบริหารโรงแรมซันนี่วิตาจนเติบโตขึ้นกลายเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียง จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป 25 ปีต่อมา ในตอนนี้มาร์ตี้ได้เสียชีวิตลงแล้ว ส่วนสกีเตอร์กลายเป็นเพียงแค่ช่างธรรมดาที่ทำงานเหมือนกับพนักงานทั่วไป และดูเหมือนว่านอตติงแฮมจะลืมสัญญาที่ให้ไว้ต่อพ่อของเขาไปซะแล้ว ว่าจะยกโรงแรมแห่งนี้ให้สกีเตอร์เป็นคนดูแลต่อจนอยู่มาวันหนึ่งทางโรงแรมได้จัดงานเลี้ยงสำคัญขึ้น เพราะนอตติงแฮมกำลังมีแผนจะยุติกิจการโรงแรมซันนี่วิต้าแห่งนี้ เพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่ให้กลายเป็นโรงแรมแห่งอนาคตที่ใหญ่โตมากกว่าเดิม แถมเขายังได้เตรียมผู้จัดการคนใหม่ที่จะมาบริหารโรงแรมแห่งนี้เอาไว้แล้ว ซึ่งพอสกีเตอร์ได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มมีความหวังขึ้นมา เพราะดูเหมือนนอตติงแฮมจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ต่อพ่อของเขาแล้วแต่ว่าเมื่อนอตติงแฮมได้ประกาศรายชื่อ มันกลับเป็นเคนเดลดันแคนว่าที่ลูกเขยที่กำลังคบหากับไวโอเลตลูกสาวของเขาอยู่ในตอนนี้ทำให้สกีเตอร์จึงรู้สึกผิดหวังที่นอตติงแฮมไม่ยอมทำตามสัญญาสักที ในวันต่อมาสกีเตอร์ก็เดินทางไปที่บ้านของเวนดี้พี่สาวของเขา เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของบ๊อบบี้ลูกสาวของเวนดี้ สกีเตอร์ก็เลยมาหาเพื่อมอบของขวัญและอวยพรวันเกิดให้พอได้เจอกับหลานสองคนที่ชื่อแพทริกกับบ๊อบบี้แล้ว เขาก็เอาของที่แอบจิกมาจากโรงแรมมอบให้กับเด็กเป็นของขวัญ ซึ่งมันมีแต่พวกแชมพูสบู่และผ้าขนหนูที่ทางโรงแรมมักจะแจกให้กับลูกค้า จากนั้นเวนดี้ก็เรียกให้สกีเตอร์ไปคุยด้วย บอกว่าตอนนี้โรงเรียนที่เธอเป็นครูสอนอยู่กำลังจะถูกสั่งปิด ดังนั้นเธอจึงจะต้องไปสัมภาษณ์งานเพื่อหางานที่ใหม่ทำ และจะขอฝากลูกไว้ให้สกีเตอร์เป็นคนดูแลสักหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งเธอมีเพื่อนเป็นครูอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าจิว ช่วงเช้าจิวจะมารับหลานไปเลี้ยงให้ ส่วนสกีเตอร์มีหน้าที่คอยดูแลตอนหัวค่ำจนถึงเข้านอนเท่านั้น และในระหว่างที่สกีเตอร์กำลังจะเดินทางกลับ เขาก็ได้พบกับจิวเพื่อนของเวนดี้พอดี ทั้งสองคนจึงเกิดการเถียงกันเล็กน้อยเพราะสกีเตอร์นั้นจอดรถคร่อมไว้2เลน จนทำให้จิวไม่มีที่จอดและต้องขับรถไปจอดที่อื่นแทน จากนั้นในวันต่อมา เมื่อถึงเวลาที่สกีเตอร์จะต้องดูแลหลานต่อจากจิวแล้ว ก่อนที่พวกเด็กๆจะพากันเข้านอน พวกเขาก็ขอให้สกีเตอร์เล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง แต่พอสกีเตอร์ลองเอาหนังสือนิทานหลายๆเล่มออกมาดู มันก็ไม่มีเรื่องไหนที่น่าสนใจเลยทำให้เขาก็เลยต้องแต่งนิทานเรื่องใหม่ขึ้นมาเอง แล้วสกีเตอร์ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเซอร์ส้มมาเยอะ ที่เป็นถึงลูกของลอร์ดมาร์ตี้ผู้ยิ่งใหญ่และขยันทำงานอย่างหนัก แต่ว่ากลับไม่มีใครมองเขาอยู่ในสายตาเลย ผู้คนในเมืองต่างให้ความสนใจกับเซอร์จุบดากที่ไม่ยอมทำงานทำการเอาแต่ใช้ชีวิตเสเพลไปวันๆ อยู่มาวันหนึ่ง ราชาก็ได้ประกาศแต่งตั้งให้เซอร์จุบดากกลายเป็นอัศวินผู้ดูแลราชวัง แถมยังได้เป็นถึงสหายคนสนิทของพระราชาอีก นั่นทำให้เซอร์ส้มมันเยอะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ที่ตัวเองมักจะถูกมองข้ามโดยตลอด จึงตัดสินใจย้ายหนีไปอาศัยอยู่นอกเมืองและกระโดดลงน้ำให้จระเข้กินตายไป แต่พอหลานสองคนได้ฟังแบบนั้นก็ไม่ค่อยชอบใจที่เรื่องราวมันจบลงไม่ happy พวกเขาก็เลยบอกให้แก้ไขเนื้อเรื่องใหม่ ว่าตอนจบพระราชาเปลี่ยนใจแต่งตั้งให้เซอร์ซ่อมมาเยอะเป็นอัศวินแทน และผู้คนในวังก็ต่างรู้สึกดีใจ พร้อมกับมีฝนตกลงมาเป็นหมากฝรั่งเต็มไปหมด ซึ่งพอนิทานก่อนนอนจบลงอย่าง happy ending แล้ว พวกเด็กๆก็พากันเข้านอนอย่างมีความสุข จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าวันต่อมา ขณะที่สกีเตอร์กำลังทำอาหารเช้าให้เด็กๆกินอยู่นั้น จู่ๆพนักงานโรงแรมก็โทรมาหา เพื่อจะเรียกให้สกีเตอร์ไปที่โรงแรมเดี๋ยวนี้ เพราะทีวีในห้องของคุณนอตติงแฮมเสีย และเขาก็ต้องการให้ไปซ่อมมันอย่างเร่งด่วน ต่อจากนั้นเมื่อสกีเตอร์ได้เข้าไปซ่อมทีวีให้กับนอตติงแฮม ทั้งสองคนก็คุยกันเกี่ยวกับโรงแรมแห่งใหม่ที่กำลังจะสร้าง ซึ่งนอตติงแฮมมีแผนว่าเขาจะใช้แนว rock and roll เป็นธีมหลักให้กับโรงแรมแห่งนั้น แต่สกีเตอร์ก็บอกว่ามันมีโรงแรมอีกแห่งหนึ่งที่ใช้ธีมนี้ไปแล้วทำให้นอตติงแฮมจึงรู้สึกไม่พอใจแล้วเรียกให้ดันแคนมาคุยด้วย เพราะธีมแนว rock and roll มันเป็นความคิดของดันแคนที่ซ้ำกับโรงแรมอื่น ถ้าหากสกีเตอร์ไม่มาบอกให้รู้ก่อนมันจะเป็นความผิดพลาดอย่างมาก ดังนั้นนอตติงแฮมก็เลยคิดจะให้โอกาสสกีเตอร์ไปหาธีมแนวอื่นมาแข่งขันกับดันแคน แล้วเอามานำเสนอในวันเกิดของเขาที่ใกล้จะถึงนี้ ถ้าไอเดียของใครดีกว่าและได้เป็นผู้ชนะ เขาจะยกตำแหน่งผู้บริหารโรงแรมแห่งใหม่ให้กับคนนั้นทำให้สกีเตอร์จึงรู้สึกดีใจอย่างมาก ที่เขากำลังจะมีโอกาสได้เป็นผู้บริหารตามพ่อแล้ว และในระหว่างที่สกีเตอร์กำลังขับรถอารมณ์ดีอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มีเฟอร์รารี่คันหนึ่งมาจอดอยู่ใกล้ๆ สกีเตอร์จึงถามเจ้าของว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ แต่กลับถูกเจ้าของเฟอร์รารี่พูดจาดูถูกเพราะคนอย่างสกีเตอร์คงไม่สามารถมีรถดีๆแบบนี้ได้ พร้อมกับขับซิ่งออกไปด้วยความสะใจทันที ซึ่งพอสกีเตอร์คิดจะขับรถเก่าๆของเขาไล่ตามไป แต่ว่ามันก็ดันพังไปซะก่อนทำให้ติดแหง็กอยู่กลางถนน ทันใดนั้นก็มีหมากฝรั่งตกลงมาจากฟ้าเต็มไปหมด เหมือนกับในนิทานที่เล่าให้หลานฟังเมื่อคืนนี้ ซึ่งความจริงแล้วมันเกิดจากรถขนหมากฝรั่งที่เกิดอุบัติเหตุบนสะพาน จนทำให้มีหมากฝรั่งหล่นออกมาจากท้ายรถตรงที่สกีเตอร์อยู่พอดี จากนั้นพอตกเย็นสกีเตอร์ก็พาหลานไปอาศัยอยู่ด้วยกันที่ห้องพักของเขา เพราะกลางคืนมีงานกะดึกที่จะต้องทำพร้อมกับให้เพื่อนสนิทที่ชื่อว่ามิกกี้มาเล่นกับพวกเด็กๆด้วย สกีเตอร์จึงรีบสั่งให้หลานเข้านอนเร็วๆเพื่อจะได้เล่านิทานเรื่องใหม่ให้ฟัง แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับคาวบอยหนุ่มชื่อว่าเจเรมายม้าของเจเรมายนั้นเริ่มใช้งานไม่ได้แล้วก็เลยคิดจะหาม้าตัวใหม่มาแทน แต่แล้วจู่ๆเจ้าของฟาร์มก็ได้มอบม้าสีแดงที่ชื่อว่าเฟอร์รารี่ให้กับเจเรมายฟรีๆ แล้วสกีเตอร์ก็ขอตัดจบเรื่องราวลงแต่เพียงเท่านี้ เพราะหวังว่าจะมีคนมามอบเฟอร์รารี่สีแดงให้กับเขาในชีวิตจริง แต่ว่าพวกเด็กๆก็ไม่ชอบใจตอนจบของเรื่องนี้ จึงขอให้สกีเตอร์ช่วยแต่งเรื่องราวเข้าไปเพิ่มอีก สกีเตอร์จึงเล่าว่าหลังจากที่เจเรมายได้ม้ามาแล้ว เขาก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังถูกคาวบอยชั่วดักปล้นระหว่างทาง เจเรมายจึงเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนั้นพร้อมกับพาไปส่งในเมืองให้อย่างปลอดภัย ผู้หญิงจึงรู้สึกประทับใจ และอยากตอบแทนบุญคุณที่เจเรมายช่วยเธอเอาไว้ โดยการมอบเงินให้จำนวน 100 ล้านดอลลาร์ แต่พอพวกเด็กๆได้ฟังแบบนั้นก็ยังไม่ชอบใจตอนจบของมันอยู่ดี เพราะไม่อยากให้เจเรมายรับเงินเป็นค่าตอบแทน พวกเขาจึงแต่งเรื่องใหม่เข้าไปเพิ่ม บอกว่าผู้หญิงตัดสินใจตอบแทนบุญคุณด้วยการจุมพิตกับเจเรมาย แต่ทันใดนั้นก็มีคนแคระเข้ามาเตะขาเพื่อขัดจังหวะซะก่อน แล้วเรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนั้นเมื่อพวกหลานได้พากันหลับไปแล้ว สกีเตอร์ก็ออกไปที่โชว์รูมเฟอร์รารี่เพื่อหวังว่าจะมีคนมามอบรถเฟอร์รารี่สีแดงให้เขาฟรีเหมือนกับในนิทานที่เล่าไป ในระหว่างนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา และบอกว่าเขาจะมอบเฟอร์รารี่ที่อยู่ในร้านให้ แต่สกีเตอร์จะต้องหลับตาลงก่อน พอสกีเตอร์ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีใจอย่างมาก พร้อมกับหลับตาลงอย่างมีความหวัง แต่ว่าจริงๆ แล้วชายคนนี้เป็นเพียงแค่โจรข้างถนนเท่านั้น แล้วเขาก็ฉกเอากระเป๋าตังค์ของสกีเตอร์หนีไปทันที ทางด้านของไวโอเลตลูกสาวของนอตติงแฮม ในตอนนี้เธอกำลังถูกพวกปาปารัสซี่มารุมถ่ายรูปจนไม่สามารถหนีไปไหนได้ สกีเตอร์ที่ขับรถผ่านมาเห็นพอดี จึงรีบขับรถเหยียบน้ำใส่ปาปารัสซี่เพื่อช่วยไวโอเลตเอาไว้ พร้อมกับพาเธอขึ้นรถหนีออกไปจากตรงนั้นทำให้ไวโอเลตจึงรู้สึกประทับใจที่สกีเตอร์มาช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน และคิดจะจูบกับเขาเพื่อเป็นการขอบคุณ แต่ว่าทันใดนั้นมันก็มีคนแคระเข้ามาเตะที่ขาของสกีเตอร์จริง ๆ เหมือนกับในนิทานที่พวกเด็กๆแต่งไว้ทำให้สกีเตอร์จึงพลาดโอกาสได้จูบกับไวโอเลตจากนั้นในระหว่างที่ไวโอเลตกำลังจะขอตัวกลับบ้าน สกีเตอร์ก็เห็นว่ารถของเธอนั้นมันคือเฟอร์รารี่คันสีแดง เหมือนกับที่เขากำลังอยากได้อยู่พอดี จึงพยายามขอให้ไวโอเลตมอบรถคันนั้นให้เขาฟรีเพื่อเป็นการขอบคุณทำให้ไวโอเลตจึงเริ่มรู้สึกกลัวที่จู่ๆก็จะมาขอรถเธอฟรีแบบนี้ จึงรีบขับมันหนีจากสกีเตอร์ไปทันที ในเช้าวันต่อมาสกีเตอร์ยังคงรู้สึกเซ็งไม่หาย เพราะพลาดโอกาสได้จูบกับสาวแถมยังไม่ได้เฟอร์รารี่เหมือนที่คิดเอาไว้อีก แต่ทันใดนั้นเขาก็นึกขึ้นมาได้ ว่าทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นตามในนิทานที่เขาเล่า แต่มันเกิดขึ้นตามสิ่งที่พวกเด็กๆอยากให้เป็นต่างหาก ทั้งเรื่องที่มีฝนตกลงมาเป็นหมากฝรั่ง รวมถึงการที่มีคนแคระมาเตะขาด้วย นั่นหมายความว่าถ้าอยากให้อะไรเกิดขึ้นจริง ก็ต้องให้พวกเด็กๆเป็นคนเล่ามันออกมาเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของดันแคน เมื่อเขาได้ไปตรวจสอบยังสถานที่ที่กำลังจะสร้างเป็นโรงแรมแห่งใหม่ ก็ปรากฏว่าที่แห่งนั้นมันคือโรงเรียนประถม และหลานของสกิตเตอร์ก็กำลังเรียนอยู่ที่นั่นด้วย ซึ่งนอตติงแฮมต้องการจะสั่งปิดโรงเรียนแห่งนี้เพื่อสร้างเป็นโรงแรมแห่งใหม่ของเขาขึ้นมา ต่อมาพอตกดึกสกีเตอร์ก็เล่านิทานก่อนนอนให้หลานฟังอีกครั้ง เพื่อหวังจะทำให้มันกลายเป็นจริงในวันพรุ่งนี้ แล้วสกีเตอร์ก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวีรบุรุษชื่อว่าสกีตาคัสในสมัยยุคกรีกโบราณ สกีตาคัสต้องการที่จะโชว์ความสามารถของตัวเองออกมา เพื่อหวังจะทำให้ธิดาประทับใจและได้เป็นคู่ครองของเธอ จนในที่สุดสกีตาคัสก็ทำสำเร็จและได้ครองรักกับธิดาอย่างมีความสุข ในระหว่างนั้นบ๊อบบี้กับแพทริกก็อยากแต่งเรื่องเข้าไปเพิ่มอีก บอกว่าในระหว่างที่ทั้งสองคนพากันไปโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง หญิงสาวมากมายที่กำลังแอบชอบสกิตาคัสอยู่ ก็ต่างรู้สึกอิจฉาที่เขานั้นได้ครองรักกับธิดา จึงพากันลุกขึ้นมาเต้นเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ ต่อจากนั้นพอสกิตาคัสกับธิดาพากันไปเดินเล่นที่ชายหาด พวกเขาทั้งสองก็เจอกับชายร่างใหญ่คนหนึ่งที่กำลังนอนนิ่งอยู่ สกิตาคัสจึงทำการกระทืบหน้าอกของชายคนนั้นเพื่อช่วยชีวิตเขาเอาไว้ จนทำให้ปลาที่ติดอยู่ในคอของชายคนนั้นพุ่งกระเด็นออกมา แต่แล้วจู่ๆฝนก็เริ่มตกทำให้ทั้งสองคนจึงรีบพากันเข้าไปหลบในถ้ำวิเศษ ซึ่งข้างในนั้นทั้งคู่จะได้พบกับอับราฮัมลินคอล์นด้วย พอสกีเตอร์ได้ฟังสิ่งที่พวกเด็กๆเล่า ก็เริ่มรู้สึกอารมณ์เสียที่เรื่องมันไร้สาระไปเรื่อยๆ จนเผลอตะคอกใส่พวกเด็กๆด้วยความโมโห พร้อมกับถามว่าเมื่อไหร่พระเอกกับนางเอกจะได้จูบกันสักทีทำให้บ๊อบบี้กับแพทริกจึงเสียใจที่สกีเตอร์ตะคอกใส่ และไม่ยอมเล่าต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ในวันต่อมาสกีเตอร์ก็ไปยังชายหาดตามในนิทานที่เขาเล่าเมื่อคืน พร้อมกับลองโทรหาไวโอเลตเพราะคิดว่าเธออาจจะอยู่ที่ชายหาดเดียวกับเขา แต่ว่าตอนนี้ไวโอเลตกลับอยู่บนเครื่องบินและกำลังจะเดินทางไปที่เวกัสทำให้สกีเตอร์จึงรู้สึกผิดหวังที่คู่ครองของเขาไม่ใช่ไวโอเลตเหมือนที่คิดเอาไว้ แต่ทันใดนั้นจู่ๆเขาก็ดันเจอกับจิวเข้าโดยบังเอิญแทน ทั้งสองคนก็เลยพากันแวะไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อจะหาอะไรกินด้วยกัน พอเข้าไปถึงในร้านอาหารสกีเตอร์ก็เจอกับเพื่อนสมัยเรียนของเขาที่อยู่ในร้านอาหารแห่งนั้นพอดี ซึ่งพอพวกเธอเห็นว่าสกีเตอร์พาสาวมาออกเดทด้วย ก็รู้สึกแปลกใจเพราะเมื่อก่อนสกีเตอร์นั้นมักจะถูกแกล้งอยู่เป็นประจำ และรู้สึกอิจฉาที่ตอนนี้เขาได้มีคู่รักก่อนพวกเธอแล้ว จึงพากันลุกขึ้นมาเต้นระบายอารมณ์เหมือนกับที่พวกเด็กๆเล่าเมื่อคืน จากนั้นพอสกีเตอร์กับจิวพากันออกไปจากร้านอาหาร ทั้งสองก็เดินริมชายหาดต่อจนพบกับชายคนหนึ่งที่กำลังนอนหมดสติอยู่ สกีเตอร์จึงกระทืบหน้าอกชายคนนั้นเหมือนในนิทาน จนทำให้ปลาที่ติดคออยู่หลุดออกมา พร้อมกับชวนให้จิวไปหาที่หลบฝนเพราะอีกเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้ว ทันใดนั้นฝนมันก็เริ่มตกลงมาจริงๆ สกีเตอร์จึงพาจิวไปหลบอยู่ใต้สะพาน และคิดว่าบางทีจิวอาจจะเป็นคู่ครองของเขาเหมือนในนิทานที่เล่าไป ในระหว่างนั้นเขาก็นึกขึ้นมาได้อีกเหตุการณ์หนึ่ง ว่ามันจะต้องมีอับราฮัมลินคอล์นอยู่ในเรื่องราวด้วย ทันใดนั้นคนที่กำลังเดินผ่านสะพานไปก็ทำเหรียญเพชรนี้ตกลงมา ซึ่งมันเป็นเหรียญที่มีรูปของอับราฮัมลินคอล์นทำให้สกีเตอร์จึงตื่นเต้นอย่างมาก เพราะในที่สุดอับราฮัมลินคอล์นก็โผล่มาจริงๆ และคิดว่ามันคงจะถึงคิวที่เขาต้องจูบกับจิวแล้ว แต่พอจิวเห็นว่าตอนนี้สกีเตอร์เริ่มทำตัวแปลกๆ และเอาแต่พูดเรื่องไร้สาระตลอดทำให้เธอจึงไม่อยากอยู่ด้วยอีกแล้วขอตัวกลับไปทันที สุดท้ายแล้วสกีเตอร์ก็เลยต้องพลาดโอกาสได้จูบสาวเหมือนเดิม ต่อจากนั้นพอเวลาผ่านไปจนตกดึก สกีเตอร์ก็เริ่มเล่านิทานก่อนนอนให้หลานฟังอีกครั้ง เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันเสนอไอเดียโรงแรมแห่งใหม่แล้ว เขาจึงอยากให้เด็กๆทำให้นิทานของเขากลายเป็นจริงในวันพรุ่งนี้ แล้วสกีเตอร์ก็เล่าเรื่องสงครามอวกาศที่เกี่ยวกับการแข่งขันระหว่างเขากับดันแคน ซึ่งสกีเตอร์พยายามเล่าให้ตัวเองเอาชนะการแข่งขัน แต่ว่าพวกเด็กๆกลับไม่เห็นด้วย และบอกว่าหลังจากที่สกีเตอร์เอาชนะดันแคนได้แล้ว เขาจะถูกใครบางคนขว้างไฟมาใส่จนไหม้เป็นจุณ ซึ่งพอสกีเตอร์ได้ฟังแบบนั้นก็พยายามคัดค้านเพราะไม่อยากให้เรื่องราวมันจบแบบนี้ แต่พวกเด็กๆก็อยากจะนอนกันแล้ว จึงหยุดเล่านิทานแล้วพากันหลับไปทันที จากนั้นในวันต่อมาก่อนที่จะถึงเวลานำเสนอไอเดีย ดันแคนก็แอบไปพบกับจิลแล้วเล่าว่าตอนนี้นอตติงแฮมกำลังมีแผนจะทุบโรงเรียนประถมที่เธอสอนอยู่ เพื่อสร้างเป็นโรงแรมแห่งใหม่ขึ้นมาทับที่โรงเรียนทิ้ง ซึ่งสกีเตอร์เองก็กำลังจะลงแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งผู้บริหารโรงแรมด้วย นั่นแสดงให้เห็นว่าสกีเตอร์ไม่ได้มีความเป็นห่วงหลานตัวเองเลย ถึงแม้โรงเรียนของหลานจะถูกทำลายไปก็ตาม จนกระทั่งพอถึงเวลาเริ่มงานวันเกิดของนอตติงแฮมแล้ว สกีเตอร์ที่ไปถึงงานเลี้ยงก็หวาดระแวงทุกอย่างที่เกี่ยวกับไฟ เพราะกลัวว่าตัวเองจะถูกเผาเหมือนในนิทาน เขาจึงหยิบไอศครีมขึ้นมากินเพราะมันเป็นของเย็นและไม่เกี่ยวข้องกับไฟ แต่ว่าไอศครีมนั้นมันดันมีผึ้งเกาะอยู่ทำให้ลิ้นของสกีเตอร์จึงถูกผึ้งต่อยจนพูดจาไม่รู้เรื่อง จากนั้นเมื่อถึงเวลานำเสนอไอเดียโรงแรมแล้ว ดันแคนก็เสนอธีมที่เกี่ยวข้องกับละครเพลงบรอดเวย์ ซึ่งพอทุกคนได้เห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันดูน่าเบื่อ และไม่มีใครสนใจไอเดียของดันแคนเลย จากนั้นพอมาถึงคิวของสกีเตอร์ เขาก็พยายามจะบอกทุกคนว่าถูกผึ้งต่อยจนลิ้นบวม แต่ว่าลิ้นที่พองมันก็ทำให้พูดจาไม่ชัด และไม่มีใครฟังรู้เรื่องเลย มีเพียงแค่มิกกี้เท่านั้นที่สามารถแปลออกได้ มิกกี้ก็เลยอาสาไปเป็นล่ามแปลภาษาให้ แล้วสกีเตอร์ก็เริ่มอธิบายว่ามีโรงแรมมากมายที่พยายามจะทำให้แขกรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านของตัวเอง ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย เพราะถ้าหากทุกคนอยากให้เป็นเหมือนบ้านก็คงไม่มาเช่าโรงแรมอยู่ เขาจึงคิดว่าการจะทำให้โรงแรมดูน่าสนใจได้นั้น ควรจะทำให้แขกได้สัมผัสถึงความแปลกใหม่ที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับเด็กที่ตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อได้ไปสวนสนุก พอนอตติงแฮมได้ฟังสิ่งที่มิกกี้แปลและอธิบายออกมา เขาก็รู้สึกประทับใจอย่างมากและตัดสินใจให้สกีเตอร์เป็นผู้ชนะ รวมถึงไวโอเลตที่ได้เห็นความสามารถของมิกกี้ทำให้เธอจึงตกหลุมรักเขา ต่อจากนั้นในระหว่างที่สกีเตอร์กำลังดีใจ ที่กำลังจะได้กลายเป็นผู้บริหารโรงแรมตามพ่อแล้ว ดันแคนก็เข้ามาบอกความจริง ว่าโรงแรมแห่งใหม่มันจะถูกสร้างทับที่โรงเรียนของหลานสกีเตอร์ นั่นหมายความว่าโรงเรียนกำลังจะถูกทุบและหลานสกีเตอร์จะไม่มีที่เรียน แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆพนักงานก็นำเค้กก้อนใหญ่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดของนอตติงแฮมและเค้กมันก็ได้มีพลุไฟประดับอยู่ด้วยทำให้สกีเตอร์ที่กลัวว่าตัวเองจะถูกเผาเหมือนในนิทานจึงรีบเอาถังดับเพลิงไปฉีดเพื่อดับไฟทิ้งนอตติงแฮมจึงโมโหอย่างมากที่สกีเตอร์ทำลายเค้กวันเกิดของเขาและตัดสินใจไล่สกีเตอร์ออกจากงานทันทีซึ่งภาษาอังกฤษคำว่า fire มันแปลว่าการไล่ออกทำให้สกีเตอร์จึงเข้าใจแล้วว่าเขาไม่ได้จะถูกไฟเผาแต่มันคือการถูกไล่ออกนี่เองในวันต่อมาเมื่อสกีเตอร์ได้ไปหาจิวที่โรงเรียนประถมเธอก็รู้สึกไม่พอใจที่สกีเตอร์ไม่ยอมบอกเธอตั้งแต่แรกว่าโรงเรียนแห่งนี้กำลังจะถูกทุบทิ้งเพื่อสร้างเป็นโรงแรมของนอตติงแฮมซึ่งสกีเตอร์ก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเพราะนอตติงแฮมไม่เคยบอกว่าจะสร้างมันที่ไหนแต่จิวก็ไม่ยอมฟังอะไรอีกแล้วเพราะผิดหวังในตัวของสกีเตอร์ต่อจากนั้นขณะที่นอตติงแฮมกำลังเดินทางไปกรมผังเมืองเพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่เรื่องการสร้างตึกใหม่จิวจึงรีบตามมาหาเพื่อจะขอร้องเขาว่าอย่าทำลายโรงเรียนแห่งนั้นแต่นอตติงแฮมก็ไม่ยอมสนใจและยังคงมุ่งหน้าเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ต่อจนกระทั่งเมื่อเข้าไปถึงยังห้องอธิการกรมผังเมืองแล้วทั้งสองคนก็พบกับสกีเตอร์ที่กำลังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ในห้องซึ่งคนที่เป็นอธิการกรมผังเมืองก็คือเพื่อนสมัยเด็กของสกีเตอร์ที่เจอกันในร้านอาหารและตอนนี้เขาก็บอกให้เธอปฏิเสธคำร้องขอของนอตติงแฮมในการซื้อที่ดินผืนนั้นแล้วนั่นหมายความว่านอตติงแฮมไม่สามารถทำลายโรงเรียนประถมได้แต่ว่าเขาได้หาที่ดินผืนใหม่ติดริมชายหาดที่เหมาะแก่การสร้างโรงแรมเอาไว้ให้แล้วทำให้นอตติงแฮมรู้สึกประทับใจอย่างมากจึงยอมยกโทษและจะให้สกีเตอร์กลับมาเป็นผู้บริหารเหมือนเดิมต่อจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปสกีเตอร์ตัดสินใจละทิ้งการเป็นผู้บริหารโรงแรมสุดหรูของนอตติงแฮมแล้วหันมาเปิดโรงแรมเล็กๆที่ชื่อว่ามาร์ตี้โมเทลแทนแถมยังรับเอาดันแคนมาเป็นพนักงานเสิร์ฟด้วยหลังจากที่ถูกไวโอเลตทิ้งและเฉกหัวออกจากบริษัทของนอตติงแฮมซึ่งตอนนี้ไวโอเลตได้ไปคบหากับมิกกี้เพื่อนสนิทของสกีเตอร์แล้วช่วยกันบริหารโรงแรมของพ่อจนกลายเป็นมหาเศรษฐีแนวหน้าของโลกส่วนสกีเตอร์กับจิลก็ลงเอยด้วยการแต่งงานกันแล้วบริหารโรงแรมเล็กๆของพวกเขาอย่างมีความสุข